ใครที่ชื่นชอบขนมโมจิแล้วก็ไดฟุกุนะคะ ต้องไม่พลาดคลาสเรียนนี้เลยค่ะ เพิ่มเมนูใหม่เข้ามา สี่ เมนูนะคะสำหรับไดฟุกุแล้วก็โมจิค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมิโซะคาราเมล โอริโอบานอฟฟี่พายแล้วก็สตรอเบอรี่ชีสพายนะคะ เด็ดๆทั้งนั้นเลย ซึ่งเมนูเหล่านี้นะคะ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะกับนักเรียนในคลาสเลย ไม่ว่าจะเป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่ไดฟุกุมัทฉะสตรอเบอรี่นะคะ ไปดูผลงานนักเรียนกันค่ะ นักเรียนส่วนมากของเชฟมดนะคะ ก็คือมีทั้งทำขายค่ะทำทานเอง แต่ส่วนมากนะคะ ที่เชฟมดแอบปลื้มใจแล้วก็ดีใจกับนักเรียนหลายๆคนก็คือนำสูตรที่เชฟมดเนี่ยมาบอกมาสอนนะคะ กับผลลัพธ์ที่มันนุ่มแล้วก็ยืดได้หลายๆวันเนี่ย ไปขายได้แล้วก็สร้างรายได้ได้นั่นเองค่ะ และคลาสนี้นะคะ พิเศษกว่าคลาสเรียนอื่นๆตรงที่เป็นการสมัครครั้งเดียวค่ะ ดูได้ตลอดชีพและที่สำคัญนะคะ มีเมนูใหม่ๆ อัปเดตใหม่ๆ เรียนได้ไม่มีวันจบค่ะรีวิวแน่นขนาดนี้นะคะ ไปดูแป้งในคลาสกันก่อนดีไหมคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน อันนี้นะคะ แป้งที่เชฟมดเพิ่งตีเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ จะมีลักษณะนุ่มหนึบแล้วก็ยืดแบบนี้เลยค่ะทุกคน
เรามาดูแป้งไดฟุกุนะคะที่เราใช้แป้งข้าวเหนียวทำนะคะ เนี่ยเชฟมดลองมาให้ดูนะคะ อันนี้คือหกสูตรเลยนะทุกคน อันนี้คือสูตรแรกอ่ะเราไปดูทีละอันนะคะ อันนี้คือสูตรแรกดูลักษณะทุกคน นี่ บีออกมาคือแบบแตกเลยนะคะ อันนี้ลองเป็นไส้แบบสีม่วงนะคะ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูดูความแบบแข็งคืออย่างแข็งนะคะ อันต่อไปนะคะสูตรที่สองแอบคือตอนทำก็แบบแอบดีใจนะคะเหมือนจะนิ่มนิดนึงแต่ไม่เลยทุกคนดูดิน้องแอบแตกนะคะ ก็คือแสดงว่าจริงๆอ่ะเขาแห้งนะคะเขาแห้งตั้งแต่ตรงก้นนี้เลยนะ ต่อไปค่ะ สูตรที่สาม นี่ ตัวเนี้ยข้างบนอะตอนแรกสองวันแรกนะคะเออวันแรกนะคะ ดีนุ่มมากเลย แต่พอวันที่ถัดไปนะคะ คืนที่สองก็คือแบบน้องแอบแข็งอย่างนี้เลย เนี่ยแตกแล้ว นะคะ อืม สามสูตรนี้นะคะทำในวันถัดไปทุกคน จะบอกว่าเนี่ยแข็งทุกคนนี่นะคะ คือแข็งจริงๆ ถ้าใช้มีดตัดตัดให้ทุกคนดูนะคะ คือจะรู้เลยว่าแบบมันชึบลงไปเลย เนี่ย <laughs> มันแข็งจริงๆนะคะ มันแข็งนี่มันไม่มีความแบบอ่อนนุ่มอะไร ดูเหมือนจะนิ่มใช่ไหมแต่จริงๆพอเราบีบปุ๊บอะคือเขาแตกนี่เขาแตกแสดงว่าเขาแบบแข็งมาก อันนี้ก็ไม่รอดค่ะ นี่ แตกแล้วคือแตกง่ายมากค่ะ ทีนี้เรามาดูอันนี้คือเชฟมดเก็บไว้เจ็ดวันนะคะเจ็ดวันพอดีเลยวันในวันนี้ เป็นสูตรที่สอนนักเรียนในคลาสนะ เรามาดูกันความความว่าเขาอยู่มาเจ็ดวันดู ให้ดูใกล้ๆมีความแบบเห็นไหมกดลงไปแล้วคือมีความบุ๋ม แสดงว่าอะไรคือเขานิ่มนี่เขานิ่ม เรามาผ่าเลยดีกว่า นี่ ดูกันทุกคน เจ็ดวันแล้วนะ เออ นี่น้องเจ็ดวันแล้วเห็นไหมสตรอเบอรี่ ก็ยัง ใช้ได้อยู่นะทุกคน แล้วดูความนุ่มดูความนุ่มดูความนุ่มก่อน เห็นไหม เห็นอะไรไหม นี่คือ สูตรที่สอนในคลาสเห็นไหม เนี่ยเจ็ดวันแล้วทุกคน
ใครที่อยากได้ผลลัพธ์แป้งที่นุ่มยืดแบบนี้นะคะ นานเกิน เจ็ด วันนะคะ เชฟมดแนะนำค่ะ คอร์สเรียน Mochi and Bakery Lover Online Class สำหรับคลาสนี้นะคะ มีนักเรียนมากกว่า เจ็ดร้อย คนแล้วค่ะ แล้วถ้าใครสนใจเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคดีๆแบบนี้สามารถทักไปได้ที่เพจ To Chef นะคะ หรือ ไลน์ แอดเชฟมดได้เลยค่ะ เรามาเจอกันในคอร์สนะคะ